มีลุงคนหนึ่งเขาขายไอติมขายไอศครีมนะครับ เขาได้ร้องเพลงให้เราฟังนะมีหลายเพลงเลยนะแต่เพลงล่าสุดที่เขาร้องให้เราฟังเกี่ยวกับไอศครีม เขาร้องว่า มีเวลามากินไอติมกันไหมถ้าเด็กๆไม่ยุ่งอะไรมาสิมากินไอติมกัน มีไอติมตั้งหลายรสชาติเลยนั้นย่อมาแล้วเหลือแค่สั้นๆไอติมคันนี้อร่อยจริงๆมาสิมามากินไอติมกันสักกันหน่อยแล้วคอยไปกินอย่างอื่นก็แล้วกัน ถ้าเด็กๆมีเวลามากินไอติมกันนั้นมาสิมากินไอติมกันสักแท่งหนึ่ง หลับตาลงก็เห็นแต่ไอศกรีมอยู่เป็นประจำแต่มันก็ยังว่าคิดว่านึกว่ายังว่ารอออกไปไอศกรีมทุกเช้าคำไม่รู้จะทำยังไงอยากมีไอศกรีมมาแช่ตู้เย็นในเมื่อไรก็บอกให้แม่ไอศกรีมในตู้เย็นมาให้กินได้ทุกวันทุกเวลาก็แล้วแต่เธอจะคิดยังไงกับติม